โอ้โหสวยอยู่ตรงนี้มาแล้วว่ะมาแล้ว มาแล้วโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับเออวันนี้ก็เจอผมกับทำเคยแล้วนะคินนะนะเออ คราวนี้ก็มาเจอกันในสวิตโบนัสไส้แล้วนะทุนที่ สองพัน อีกแล้วทุกคน มา ขอเบ็ดเล่นๆหน่อยแล้วนะสักห้าสิบหมุนไว้ผมมา ทุนมา สองพัน เหมือนเดิมนะผมนะค่าย พี พี ของเรานะสวีทโบนันซ่านะเออ โหเปิดประเดิมมาก็เอาอยู่นะทำเป็นเล่นนะ ได้มาร้อยหนึ่งเมื่อกี้เออทุน ทุนสองพันไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าน่าจะซื้อยาวๆแล้วเพื่อนนะ ถ้าไม่เข้าก็น่าจะซื้อยาวๆแล้วผมนะมาเบ็ดยี่สิบสี่เผื่อมันเข้านะเผื่อมันจ้าเอ๋ เผื่อมันจ้าเอ๋ให้ <laughs> มาดิ โอ้โห ก็ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับนะเดี๋ยวจะเอาลงบ่อยๆนะผมนะ จะค่อยๆลงนะผมนะค่อยๆลงนะผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนนะ โอ้ยยังไงต่อหรือเปล่าเออนั่นแหละ เฮ้ย ยังไง หืมนึกว่าจะมาต่อ โอ้โหสวยอยู่ <laughs> สวยอยู่อะไรหกบาทนะเออ สวยหกบาทอะไรครับเนี่ย โดนโดนหนักๆเลยป่ะวันนี้โดนหนักๆเลยป่ะเออ เอาดิวะ เออสวยยังเก้าสิบบาทสวยอยู่ เกลือจัด โอ้ย เริ่มไม่แจกเริ่มไม่ให้ อยากเข้าสักทีนึงอ่ะ เบสไม่ค่อยจะเข้านะสวีทโบนันซ่าช่วงนี้ เกลือจัดเลยว่ะพี่ เกลือจัดจัดเลยเออมาร้อยแปดสิบบาทอยู่สวยอยู่ได้คืนไปโอ้โหสองร้อยมาโอ้โหถ้าแบบนี้ในฟรีนะมันถึงแน่ผมว่านะ ถ้าแบบนี้อยู่ในฟรีนี่มันถึงแน่นอนเนี่ย โอ้โห candy สองตัวสองตัวตลอดเลยว่ะ อืม อย่าเกลือแบบนี้สิครับสวยๆเออเฮ้ย เราจะต่อ ขาดแค่ตัวเดียวตลอดเลยนะ เออ ยังไงแตงโมเออสวยองุ่นต่อหรือเปล่า หือสวย ถือว่าได้กำไรมาอยู่นะกำไรมาสองร้อยอยู่นะ ได้เรื่อยๆนะคุณนะ ได้เรื่อยๆอยู่นะ มาดิ โอ้โหยังไหลอยู่ โอ้โห สวยกล้วย <laughs> แคนดี้ม่วงว่าไงโอ้โหแคนดี้ม่วงไม่มาได้ไงอ่ะเจ็ดอันเหรอเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายจัง น่าจะได้เป็นหลักร้อยอยู่นะเมื่อกี้นะถ้าได้มาน่ะ โอ้โห สงสัยต้องซื้อแล้วบ้างดูทรงนะ ต้องซื้อแล้วบ้างดูทรงอ่ะ โอ้ย เกินไปมุ้ย เออมาดิ เออยังไงท้อโหยม่วงมาทำไมก่อนอยากให้มาก็ไม่มานะ ทีอยากให้มาก็ไม่มานะ หือมาดิ โหเกิน มาสวยอยู่ หกบาท ทอนมาทีหกบาทหกบาทเบสยี่สิบสี่บาททอนมาทีหกบาทโอ้ยตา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 ย เออหกสามหกบาทก็ถือว่าโอเควะ เอาเดี๋ยว โอเคที่สามตัวเมื่อกี้ไม่มา เสียดายจัง โอ้โหแค่นี้สองตัว เอ้ย สงสัยต้องได้ซื้อแล้วเพื่อนๆ สงสัยหมดนี้ต้องได้ซื้อแล้วแหละดูทรง เออมาดิ เออสวย อะไรต่อเออมาดิ ยังได้อยู่โอ้ยหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอเดี๋ยวผมหมดความอดทนผมจะซื้อให้นะเพื่อนนะ ถ้าผมหมดความอดทนกับมันผมน่าจะซื้อให้นะผมนะ เออ โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรอีกเฮ้ยอย่าค้างแบบนี้สิ ว่าจะเข้าค้างว่าจะเข้าให้ ตายละ ว่าค้างแล้วจะปูมเต็มแคนดี้เต็มช่องอะไรเงี้ย <laughs> หวังสูงไว้หน่อยนะ อย่าไปหวังอะไรสูงนะผมกับคนรักก็อย่าไปหวังสูงนะนะเออ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกนะหวังสูงก็แค่นั้นแล้วนะ เขาไม่ได้เช่าก็แค่นั้นนะผม มีปัญญาแค่รักกันนะไม่มีปัญญาครอบครองนะ <laughs> โดนใจใครก็ขอโทษทีละกันครับ หือมาดิ โอ้โหองุ่นยังไง โอ้โหว่าองุ่นจะเข้า โอ้โหมาอยู่แคนดี้หกสิบบาทสวย เฮ้ยอย่าค้างดิอะไรครับเนี่ย pp เออเฮ้ยสวยอยู่นะเว้ยเออมาดิ ไหลยาวหน่อยเว้ยไหลยาวหน่อยเว้ย เกินไปมุ้ยเออ หือบวกมาตรงนี้สองร้อยสี่สิบบาท โอเคนะ สุดจัดว่ะเฮ้ยได้กำไรมาคืนนิดหน่อยไม่ขาดทุนเลยนะคุณนะ ไม่ถือว่าไม่ขาดทุนเลยนะผมนะ กำไรมาสองพันได้กำไรมาอยู่นะเนี่ยหมุนตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นร้อยรอบไปเนี่ยยังไม่ยังยังแบบยังไม่หมดอ่ะเอาดิ จะหมุนจนเข้าเลยนี่ รอดูผมนะ รอดูนะเพราะนะว่ามันจะเข้าให้หรือเปล่านะ สวิตช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแตกด้วย เล่นมาก็หมดเยอะเหมือนกันนะหมดเป็นหมื่นอ่ะ <laughs> นี่แหละ กว่าจะได้คลิปกว่าจะทำคลิปมาอีกโอ้โหตาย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  ใครอยากตามได้ก็ตามมานะผมนะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะโอ้ยใช่ <laughs> ลิงก์อยู่เออนั่นแหละอยู่ใต้คลิปนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเออ เกินไปไหมโอ้โหสองตัว ยังไงต่อ โอ้ย เอาเดี๋ยว เก้าบาทนะ โอ้ยแม่สวยหกบาทอยู่ เออไหลยาวหน่อยเฮ้ย ไหลยาวหน่อย แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลมา โอ้เมื่อกี้ไม่มาว่ะ โอ้โหย เอาไงดีมันซื้อเลยปะมา ชักช้าลีลาละไม่ชักช้าลีลามาซื้อไปพัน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 แปด พันแปดยังไงตรงนี้
Oh no!
มาดิวะ อืมสวย ตัวคูณอยู่ไหน ตัวคูณอยู่ไหนโอ้โหตัวคูณมาไม่มีตัวเข้า เออเฮ้ย โอ้โหย ผมมาอยู่มาอยู่ เออเฮ้ยสิบสองบาท ห้าสิบสี่บาท เออ โอ้โห เกินไป เออหือมาอยู่ เออมาดิ มาดิ โอ้แตกแล้วเพื่อนเพื่อนแตกแล้วแตกแล้วตัวคูณอยู่ไหนเออคูณสิบแปดโอ้โหได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้เท่าไหร่วะเนี่ยคูณสิบแปดเนี่ย โอ้พันสองนะซื้อไปพันแปดนะได้พันได้มาพันสามแล้วเพื่อน โอ้ขาดทุนอีกอะ โอ้ยขาดทุนบ่อยเกินมาซื้ออีกพันสี่ไป ขาดทุนบ่อยเกินช่วงนี้สวีทไม่ค่อยแตกเลย ไม่มาให้ผมเลยอะสวีทอะ เอาเดียว เอาเดียวเออมาดิ โอ้โหตัวคูณโคตรเยอะ เมื่อกี้ไม่เหมือนเมื่อกี้มันไม่เหมือนตอนนี้ไป ตอนนี้แบบตัวคูณเยอะแต่มันไม่แตกให้วะ โอ้โห คูณแปด <laughs> หัวเราะแห้งเลยขำแห้งเลย หมดจัดหมดจัดหมดจริงหมดจริงหมดจัง โอ้โหไอ้สีเขียวก็ขาดอันหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ยเกิด เออ เออ เออเหอ โอ้โห ตัวแตกตัวคูณก็ไม่เข้าอีก ไงเอ้าโอ้โห เกลือจัด ว้าย สี่หกร้อยไปไป หมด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  ตายตาย หกร้อยสุดท้ายยังไง เอาโอ้โห เออยังไง เออมาดิเอา โอ้ตัวคูณมาอยู่ยังไงสวยอยู่ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่เออมาสามร้อยบาทเอาเดี๋ยว ผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งทำใจไว้ ไม่รู้อะไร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  โอ้โห สี่หมุน เอ้ย โอ้โหแอปเปิ้ล ไอแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ล มันไม่แตกเลยเลยไง โอ้โหสวยอยู่ตรงนี้มาแล้วว่ะมาแล้ว มาแล้วโอ้โหไม่ไหลต่อละ คอก็ขาดตัวเดียวโอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เฮ้ยกำไรอยู่กำไรอยู่ กำไรอยู่เออมาดิ โอ้ไอ้ฟ้า หงุดหงิดนะแบบนี้โคตรหงุดหงิดเลยเพื่อน แบบนี้โคตรหงุดหงิดเอาจริงเหอะ มาซื้ออีกพันหนึ่งมา หลังๆมานะชักจะซื้อซื้อบ่อย <laughs> หลังๆมาได้ซื้อบ่อยไปหน่อย ว่าจะเบ็ดให้เข้านะคลิปนี้นะแต่มันไม่เข้าให้ก็เลยซื้อแม่งเลย <laughs> โอ้โหยโอ้คูณห้าสิบมาแล้วยังไง โอ้ย โอ้โหเสียใจจัดเลยคูณห้าสิบเข้า มาดิ โอ้โหไม่ไหลยาวว่ะ ไม่ไหลยาวหน่อยว่า เออตัวคูณ ตัวคูณ โอ้โหคูณสอง เออ ยังไง เออ เออโอ้โหสีฟ้ามาสวยอยู่ โอ้โหแตงโม โอ้โหตัวคูณไม่มี โอ้โหเกลือจัด เกลือจัด เลย อ่าเออ โอ้โหขาดทุนอีกแก พอซื้อน้อยได้กำไรพอซื้อเยอะไม่ได้กำไรเลย เอ้ย คลิปนี้ก็ทำดึกนะทุกนะ ยังเพียงๆง่วงหน่อย <laughs> เออ ผมอัดตีสามอะคลิปเนี้ย ผมอัดตีสามอะเอาเดียว หือ คูณเก้าไป น่าสงสัยน่าจะหมดเบ็ดนี้แล้วแหละดูทรง โอ้โหไหลยาว ไหลฟรีไหลฟรีไหลยาว คูณห้าไปเท่าไหร่เจ็ดห้าพัน โอ้ยขำว่ะ ขำแห้งเลยอ่ะ หมดตัวว่ะเบ็ดนี้ คลิปนี้หมดอีกแล้ว ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งมันทำให้ใจผมไว้ หมุนซ้ายยังไงหือเรียบร้อยผมอะ โอ้ เซ็งจัด มาเบ็ดยี่สิบไปดิ โอเคผมก็ว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะพี่นะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะผมนะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปผมนะ หรือว่าชอบอะไรต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมหน่อยนะ ถ้าชอบก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนตอนนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ